สวัสดีค่ะ อาจจะมืดนิดนึง คลิปอาจจะมืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะมารับคำท้าจากเพื่อนแล้วนะคะ คือ Love Squishy Tag นะคะ คือก็มีคำถามอยู่ห้าข้อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มเลยก่อน โอเคค่ะ ข้อแรกนะคะ สกุชชี่ชิ้นไหนเหมาะสำหรับวาเลนไทน์มากที่สุด โอเค เดี๋ยวหาก่อน เหมาะกับวาเลนไทน์มากที่สุดก็น่าจะเป็นลีลาคุมะตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ข้อที่สองนะคะ มีสกุชชี่สีชมพูกี่ชิ้น ประมาณสามชิ้นค่ะ ข้อที่สาม ชอบสกุชชี่สีชมพู ชอบสกุชชี่สีชมพูชิ้นไหนมากที่สุดเหรอ ชอบอันเนี้ย บัชบัน มันสโลแล้วก็แม่เราซื้อให้ด้วยไง เราก็เลยชอบมาก นี่นะคะแท็ก ข้อที่สี่นะคะ แม่ชอบสกุชชี่ชิ้นไหนมากที่สุด แม่นะคะชอบเป็นคัพเค้กตัวนี้ค่ะ เพราะแม่บอกว่ามันนิ่มแล้วก็สโลว์ ข้อสุดท้ายหรือข้อที่ห้านะคะ พ่อชอบสกุชชี่ชิ้นไหนมากที่สุดนะคะ พ่อเราชอบชิ้นนี้ มันนิ่มแล้วก็หอม อุ้ย โอเคค่ะ นะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ขอท้า อืม วุ้นเส้นนะคะ หรือปัชญาพรทวีคำนะคะ คนที่ท้าเรามานั่นเอง ก็ช่วยทำด่วนนะคะ แล้วก็ขอท้าทุกๆคนนะคะ ที่ดูคลิปเราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ แล้วก็สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมพี่มิ้นอย่าลืมทำนะคะ คือพี่มิ้นชื่อมินตี้สกุชี่นะคะ แล้วก็พี่ว่านพิศลา แล้วก็แล้วก็ใครอีกอะ แล้วก็น้องโบนัสเลิฟลี่สกุชี่นะคะ แล้วก็แค่นี้ละค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้